วันนี้เราจะมาขายของด้วยแตงโมกันเลย
อ่า ค่ะ
ไปดูกัน
ค่ะ วันนี้เขาจะขายแตงโมค่ะ โอ้โห ลูกใหญ่มาก วันนี้มะลิเขาจะมาขายแตงโมค่ะ อากาศร้อนๆเราต้องกินแตงโมนะลูกเนาะ ว้าว ยังแดง
แดงมากเลยทุกคน
แดงมากเลยค่ะแดงมากเลยค่ะ แดงมากเลยค่ะ แดงสุดๆ แดงสุดๆ เดี๋ยวหนูหั่นชิ้นเล็กนะคะ เดี๋ยวตุ๊กหั่นชิ้นเล็กให้แล้วหนูก็หั่น โอเคไหมคะ
ชิ้นเล็กแค่นี้
โอเคค่ะ
ชิ้นเล็กเท่าไหร่ก็ได้
ใช่ค่ะ
ป้าตูนหนึ่งยายจะมาบอกว่า
จะมาบอกว่า
ดูหนูนะ
โอเคค่ะ โอ้ยแดงมาก แตงโมไม่มีเม็ดเลยลูก แตงโมไม่มีเม็ดเลย แตงโมเม็ดนิดเดียว หนูหั่นชิ้นเล็กใส่ใส่ชามนะลูกนะ โอเคไหมคะ
โอ้มันน่าแตงโมเลย
โอ้ มันน่ะแตงโมเลย แตงโม
แตงโม
แตงโมลูกโตโต
โตดูแต่ใหญ่
อือหือ แตงโม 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 ว้าย
<laughs>
ว้าย ไม่หั่นยากแท้ โอเคค่ะ อ้าว เนี่ยหั่นนี้ลูก หั่นนี้ค่ะ อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ
เอาเปลือกออกก่อน
เอาเปลือกออกค่ะ อย่างนี้ เสร็จแล้วหนูก็ทำอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ โอเคไหมคะ
ป้าตุ๊กเป็นคนเอาเปลือกออกให้หน่อยได้ไหม
โอเคไหมคะ อ่า ลอง ลองค่ะ ลองเขาอยากจะ วันนี้เขาอยากจะลอง ลอง ลองฝึก ไม่ พอแล้วค่ะ หนูต้องเอาตรงนี้ค่ะ อันนี้มันเล็กแล้วค่ะลูก หัดทำ
หั่นอันสีเขียวออกให้หน่อยเปลือก
ไม่กล้า ยังไม่กล้าใช่ไหมลูก ยังไม่กล้าใช่ไหมนี่ ทำอย่างนี้ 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 อ่า แล้วก็หั่นชิ้นเล็กค่ะ หั่นชิ้นเล็ก ชิ้นเล็ก นั่นแหละ โอเค เอาลงให้สุดค่ะ เอาลงให้สุดค่ะ ลงให้สุดลูก โอเค ลงให้สุดค่ะ เอาลงให้สุดเลย ลงให้สุดเลยค่ะ เยี่ยมมาก ว้าย ใจเย็นลูกพี่ เดี๋ยวช้ำ เดี๋ยวช้ำ ค่อยๆค่ะ ค่อยๆ ตรงข้างล่าง ข้างล่าง โอเคค่ะ ฝั่งนี้ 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 อีกฝั่งนึงค่ะ อือหือ โอเค <laughs> โอเค เยี่ยมมาก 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 ค่อยๆทำ เดี๋ยวก็เป็น เดี๋ยวก็เก่ง ค่อยๆหัดทำ โอเคค่ะ ทำค่ะ ชิ้นเล็กๆค่ะ ชิ้นเล็กๆ เอาให้สุดค่ะลูก หนูต้องลงลงไปให้สุดเลย หนูต้องลงไปให้สุดเลย นั่นแหละ ลงไปให้สุดเลย นั่นแหละ นั่นแหละ เยี่ยม เอา นั่นแหละ ชิ้นนี้มันใหญ่ไปลูก โอเคค่ะ นั่นแหละ ค่อยๆเท นั่นแหละ ได้แล้ว ได้แล้ว เริ่มได้แล้ว เริ่มได้แล้ว อืม เด็กเจ็ดขวบเองค่ะ แต่ตัวยังกับหมูน้อยเลย ตัวใหญ่มาก เจ็ดขวบเองค่ะ น้องมะลิเจ็ดขวบเองนะคะเนี่ย อยาก อยากลองค่ะ อยากลอง อยากลองป้าตุ๊กก็ให้ลองค่ะ ลองชิมที่แตงโมหวานไหม แตงโมหวานไหม อือหือ ชื่นใจ ชื่นใจ น่ะ เห็นไหมหนูหั่นไม่สุด พอหั่นไม่สุดมันก็จะไม่เป็นชิ้นค่ะ เนี่ยที่ป้าตุ๊กบอกว่าให้หนูต้องหั่นลงให้สุด นั่นแหละค่ะ มันต้องลง ลงให้สุดค่ะ
อันเรื่อง
หืม
ลูกเมื่อกี้มีเม็ดเยอะมาก
ใช่ มันมีเม็ดเยอะมาก หืม แตงโมหวานชื่นใจมากเลยลูก ร้อนๆต้องกินแตงโม อืม เอาให้สุดค่ะลูก เอาให้สุดค่ะ เอาให้สุด นั่นแหละ นั่นแหละ มันไหลลงชามไม่เป็นไร มันไหลลงชาม ระวังมือด้วย โอเค
โหลูกนั้นไม่มีเม็ดเลยอ่ะ
ไม่มีเม็ดเลย ใช่ แตงโมเม็ดน้อยมากๆเลยลูก โอเคค่ะ โอ้ย โอ้ย ดีๆ อือหือ นั่นแหละ เยี่ยม โอ้ย แต่ดีๆ ดีๆ สองชิ้นนี้ไม่ต้องหั่น ถือไปให้ยายนะลูกเนาะ สองชิ้นนี้เดี๋ยวหนูถือไปให้ยายกินด้วยเนาะ ยายร้อน ยายอยู่คนเดียวยายร้อน โอเคไหมคะ ลองชิมดูซิหวานไหมคะเนี่ย อ่ะ บอก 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 บอกท่านผู้ชมหน่อย ลองชิมดูซิหวานไหม ลองชิมดูซิ เอากล้องมาใส่ปากสิคะลูก หวานไหมคะ อืม หวานชื่นใจค่ะ บอกก่อน บอก บอกก่อน
หวานชื่นใจค่ะ
อ่ะไม่ใช่ หนูต้องไอ้นี่ด้วย
กิน
หืม หนูต้องกินด้วย อืม ชื่นใจค่ะ อืม อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยไหมลูก ทำหน้าอร่อยไหมเนี่ย อร่อยหรือไม่อร่อย อร่อยหรือไม่อร่อย ดีดี ดีดี มากินแตงโมด้วยกันค่ะ บอกสิลูก มา
มากินแตงโมด้วยกันค่ะ
พูดดังๆค่ะลูก พูดดังๆค่ะ
มากินแตงโมด้วยกันค่ะ
มะลิ มะลิหัดปอกแตงโมเองนะคะ
อาลีหัดตัดแตงโมเองนะคะ แม่ค่ะ
หวานชื่นใจค่ะ
อ่านที่ใจค่ะ
ลูกเบลเลอร์เลย โอเคค่ะ อยากให้ อยากให้น้องมะลิทำคลิปอะไรบอกได้นะคะ บอกสิลูก
ถ้าอยากให้น้องมาลีทำคลิปอะไรบอกได้นะคะ
พูดดังๆค่ะลูก ฝากกดติดตามน้องมะลิด้วยค่ะ
ค่ะกดติดตามน้องมาลีด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย น้องมะลิไปกินแตงโมก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ